สวัสดีครับวันนี้ช่างจอยบางปะอินก็จะมารีวิวเช่นเคยนะครับมืดๆครับ อีกคันหนึ่งครับลูกค้าจากรามอินทราครับมาติดตั้งล็อกฝาท้ายออโต้นะครับ พับกระจกมองข้างแล้วก็แผ่นอุดกันหนู เข้าช่องแอร์นะครับนี่ ล็อกครับกระจกพับเข้านะครับผม นี่ฝาท้ายก็ล็อกนะครับเปิดไม่ได้ ปลดล็อกครับกระจกกลางออกครับนี่ ฝาท้ายก็เปิดได้ครับง่ายๆเลยนะครับผม นี่ ป้องกันไฟท้ายหายนะครับนี่ล็อกกระจกพับเข้าครับ ปลดล็อกกระจกกลางออกครับฝาท้ายใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกตามรีโมทนะครับปลดล็อกก็ตามรีโมทนะครับ สนใจติดต่อได้ครับช่างจอยบางปะอินศูนย์ แปด แปด สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่ เจ็ดนะครับ ยินดีให้บริการครับผมขอบคุณครับ